สวัสดีจ้า ทุกคนฮอดบ้านเฮาแล้วเด้อจ้า เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศตกตอน สี่โมงแลงบ้านเฮาจ้ะ ยายแหม่มเอาบักขามมาฝากเด้อจ้ะต้นนี้เพิ่งจ้ะก็มีอยู่ บ่ดกปานใดจ้ะเมืองบักขาม มันบักขามน้อยไหมจ้ะบักขามอ่อนกินสมไหมจ้ะ อืม เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาจ้ะ เย็นสบายจ้ะ บรรยากาศบ้านเฮาจ้ะ เบิ่งยามเบิ่ง เบิ่งอันอัน หน่อไม้จ้ะคุณจ้ะหน่อไม้แถวหนึ่ง บรรยากาศจ้ะ ลมเย็นสบาย แต่ยามมื้อเช้าตกบ่ายมันกัน ช่วงบ่ายโมงมันก็ร้อนธรรมดาจ้ะพอสี่โมงห้าโมงแลงนี่จ้ะบรรยากาศงามงามเบิ่งจ้ะ ต้นมะขามต้นนี้จ้ะ บ่ดกปานใดดอกจ้ะยายแม่นพายมาเบิ่งต้นมะขามนี่จ้ะเบิ่งมะขาม เนาะ ใบอ่อนก็มีจ้ะเอาไปใส่ต้มปลาต้มไก่มะขาม